สามนะครับนายเบียร์นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศเทศกาลงานชนกวางนะครับ คู่ที่ทุกท่านเห็นนี่อยู่นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ทางมุมแดงนะครับมาจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ มุมน้ำเงินนะครับ มาจากสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับนำไป1แต้มนะครับ ดูว่า จะทำได้หรือเปล่านะครับ คู่นี้ว่าสุดมันเลยนะครับ เพราะว่าผ่านอุ้ยยกขึ้นมานะครับ แต่ไม่ชัดเจนนะครับ รับชมรับฟังกันได้เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับกองเชียร์สุดมันจริงๆครับ เอาลุย
ตอนนี้ดูนะครับ220นะครับ220นะครับตอนนี้ดูนะครับ220นะครับ
ดึงกันดึงกันดึงกันดึง ขำเนี่ยหุ่นเหลืองละ แต่งเข้ามาหน่อย ดึงนะเนี่ยแต่งเข้ามาหน่อยลงทุนหน่อย ลงทุนหน่อย ลงทุนหน่อยได้กันชิงแพ้กูนี่นะ มันนั่นน่ะ
แกอยู่นี่
กูนี่เนี่ยเก่งกูเนี่ยเก่งกูอ่ะ
มันของแห้งบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
เก่งกูกูนะ ติดตาม
อีกากวางม่วนน่ะ เนี่ยม่วนเนี่ย
อย่าเดียมนะอย่าเดียมไม่ฉันเห็นนะ อย่าเดียมนะอย่าเดียมนะอย่าเดียมไม่ฉันเห็นนะอย่าเดียมไม่ฉันเห็นนะอย่าเดียมไม่ฉันเห็นนะ เห็นกันแน่เลย
ต่อไปนะครับ ชิงชนะเลิศคู่2664นะครับโชคทวีวังเหนือพบกับแม่โสภีนะครับ 2 2นะครับ2นะครับแม่โสภีนะครับพบกับโชคทวีวังเหนือนะครับ2 4 2664นะครับหมายเลข3นะครับ แม่โสภีพบกับโชคทวีวังเหนือนะครับ2664นะครับหมายเลข2เลยนะครับ
เอาเว้ยแม่อยู่เว้ย เอาแหมเอา
เอากลับมาเลย กลับมาได้อีกที
ดูว่ามันขี้เอา
ไป
เอาแหมเอาแหม
มาหลอกมึงพันอ่ะ
ตัวเอาแล้ว มา
หลอกมึงพัน
ขอตั้ง
ขากลาง ขากลางนะ
สองมาสอง
มันมาขากลางเลยนั่น
มาหลอกมึงพัน
มาหลอกมึงพันมาเยี่ยมเลย
มาหลอกมึงพัน มีด้วยกันแต่เจ้าหันในยิงกำเรามาหลอกมึงพันเลยนะ
ขาครับมันต้อง
สั้นนี่ไงยังได้อยู่ตันนี่ไง
เอากลับไปเจ้าภาพจีก่อนแหละโดนไง
ชี้ออกซ้าย
ต่อไปตอนที่10นะครับรุ่น2561นะครับเที่ยวดำฟาร์มนะครับพบกับตึกเหลืองนะครับเที่ยวดำฟาร์มพบกับตึกเหลืองนะครับตอนที่10ครับ
ไปนี่ออกขนาดนั้นตอนนี้
ตอนที่10นะครับเที่ยวดำฟาร์มพบกับตึกเหลืองนะครับตอนที่10ครับ
มันหมดก็เรียนน้อยเต็มทีอ่ะ
มาที่ติ่งเขา
แบกแบกไม่เจ้าเลย
เขาก็มาหันไม่รู้
งานเองงานเอง
ต่อไปตอนที่5นะครับป๋าอู๊ดนะครับพบกับพีเคเพชรเมืองพานครับป๋าอู๊ดพบกับพีเคเพชรเมืองพานนะครับ
เนี่ยแกจะล่นได้ไหม
ป๋าอู๊ดนะครับพบกับพีเคเพชรเมืองพานนะครับตอนที่5นะครับ เชิญนะครับ
รู้แล้วเนี่ยมันเก่งเว้ย มันเก่งเว้ย มันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ยขอคะแนนก่อนขอคะแนนก่อนเต็มกี่ตุ้น เฮ้ย อย่าเดียวไม่ก่อนเห็นนะ เอาพวกก่อนเดี๋ยว มาหาว่าเอาเปรียบ
เห็นก่อนลูก
มา ลงมาเอาขาได้แล้วเอาแล้วชัดเจนชัดเจนชัดเจน มาแล้วตามมาแล้วติดๆแล้วครับตามมาติดๆแล้ว อันนี้มาแรกดูก่อนนายกก่อน
ไอ้ไส้ลูกไอ้ไส้
นายกได้หรอ
ครับ
นอกจากมันโดนปิดมาหมดนี่โดนหรอ
อยาก
อ๋อได้หรอ ไปแรกเลย
ตอนนี้คือมันนับอย่างคือมันออกอย่างเดียวออกมา
ลวดเลยนะ
ถ้าหนีหน้านี่แสงเลยเหรอ
สองนะ
ลวดไปเลย เล่นขาแน่
ยกขึ้นยกขึ้น
ขาแน่มาเล่นขาแน่มาลอยนะเล่นขาแน่ไว้นะเล่นขาแน่ไว้นะมาหลอกแมวพันไว้ มาหลอกแมวพัน มาหลอกแมวพันไว้ มาหลอกแมวพัน
ไป
มาหลอกแมวพันเอาของขึ้นมาของขึ้นมา ของขึ้นของขึ้น ของขึ้นของขึ้น ของขึ้น
นี่รอดได้รู้ละ
ของขึ้น นิบ
เฮ้ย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 ยกก่อนยกก่อน
ติดได้ติดได้ติดได้
นะครับรุ่น256นะครับสิงห์ขาวทะเลนะครับพบกับสอไทยสงนะครับตอนที่1 ครับเชิญครับ
ไหลไปไหลไปไหลไป รู้แล้วไหล ไปไหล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 ไปติดได้
สามแล้วยกสัดเทน
บอกเป็นยัง
เอากลับมาได้
เอาลงเลย โอ้3-1ระเบิดตอนระเบิด เอาล่นอย่างเดียวเอาล่นอย่างเดียว
ยอมยัง ยอมยัง
โอ้แข้งเกมออกแบบ นี่หัวปิ๊กอะดอกนี้ดอกนี้เน้น
ไม่ได้ไม่ได้
เน้นหัวปิ๊กตึ๊บ
กำเดียวมาได้กันเลย
ไป
เร็ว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  เร็วไอ้หนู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 ทำอะไรไอ้หนูทำอะไร ยกกันรอบ ยกเออ หนูทำอะไร
วังน้ำเย็นนะครับสิงห์เหล้าขาวเสเอนะครับ
ไอ้หนูทำอะไร
พบกับสอสิบแสนนะครับ วังน้ำเย็นนะครับ
มาเช็ดเฉยเช็ดเฉยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเออมาได้คะแนนสักคำ มาผมยอมครับเดียวนะ
เอาแล้วก่อน
มาครับแล้วผมเล่นแค่ครับผม
กินข้าวกันไว้กันกินข้าวกันไว้กัน
ผลปรากฏว่าฝ่ายสีแดงชนะไปอย่างสุดมันนะครับหมดเวลาครับผมโอ้โห